สวัสดีจ้าพี่น้อง สำรวจหาปลาเพิ่นดอกน้อยๆอยู่เบิ่ง ย่าทายพี่น้องเบิ่ง น้อยๆอยู่ เพิ่นเฮาก็ขึ้นซ้ำนี่พี่น้อง ฝนตกดิน เห็นบ่นี่ ซ้ำนี่ล่ะ ทายพี่น้องเบิ่ง ดอกน้อยๆอยู่ ล่ะพี่น้อง พอแล้ว เพิ่นดอกน้อยๆอยู่ จังค่อยพาพี่น้องมาหยุมเอาหยุมเอาไหมเนาะพี่น้อง ดอกน้อยๆอยู่
Maintenant, on attend huit jours et après tu viens, tu fais une nouvelle vidéo.
พ่อใหญ่ว่าทาอีกแปดมื้อเพิ่นน่ะ เห็นบ่ หลายอยู่พี่น้องป๊าดโธ่ ดอกน้อยๆเพิ่นแหม ฮะ ดอกน้อยๆ จังค่อยมาใหม่พี่น้อง เพิ่นเพิ่งจะขึ้น นะ เพิ่งจะขึ้น อันนี้สิเอาสักก่อนจองหมายถึงว่าเฮาจองนี่นี่พี่น้อง <laughs> จองเอาไปเป็นขวน กระตา ไปเฮาย่างต่อพี่น้อง ถุงอันนี้ยายมัด มัดติดอันกระตาบ่ออกจากเทียพี่น้อง เอามาเพื่อ
T'as des noirs.
พี่น้อง เบิ่งสาธารน้ำ กำลังสิข้ามไปพุ่นน่ะ เห็นบ่
Oh là là là.
แม่นไปเบิดพี่น้อง พอแล้วพุ่นน่ะ พูนไปฮอดพุ่น
Merde.
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ย สันสันฝนตกบ่ตกมาใส่ก็สิเป็นสีดำ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งโอ้ยพี่น้องเห็นนี่สิเก็บเกินพี่น้องสิว่าขอโทษขออภัยพี่น้อง เก็บเก็บพี่น้อง อยู่ใกล้น้ำโคก มาลุ้นว่าสิได้ หลายบ่ มากับพ่อใหญ่คือเก่าล่ะพี่น้อง ตอนบ่าย แต่ปานนี้ก็ยังรินอยู่ตกเบิดมื้อเบิดคืนพี่น้อง เขียดก็มีเด้อบัดนี้อยู่ใกล้น้ำ เห็นบ่นั่นน้ำ น้ำ นี่อยู่หม้องยายเห็ด อยู่ใกล้น้ำ ถามว่าคือบ่ดำฝนตกใส่เพิ่นเลยบ่ดำพี่น้อง เอาไปอบ เพิ่นก็สิดำ ปาดคือได้บรรยากาศดีแต่พี่น้อง เบิ่ง เนี่ยเก็บเห็ดอยู่อยู่ท่าน้ำ นี่ดอกหนึ่ง <laughs> ดีวะพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าคนละสายพันธุ์เพิ่นนะพี่น้อง
Le numéro un.
ฮะ คนละสายพันธุ์เพิ่นน่ะ ยายถามว่าพ่อใหญ่มันคือบ่ดำ คนละสายพันธุ์เพิ่นน่ะ มีพี่น้องว่าเพชรอิหยังกินจ้า เอาไปตุนใส่เนื้อสัตว์ป่า เนื้อกวางเนื้อหมูป่าเด้อพี่น้อง หอม กินเพิ่นเป็นสัญลักษณ์ของกินเห็ดอันนี้ คาโบน่าก็แม่น สปาเกตตี้ครีมก็เฮ็ดได้ ส่วนมากฝรั่งเพิ่นเอาไปตุนใส่เนื้อสัตว์เนื้อหมูเนื้องัวเนื้อควายเนื้อ สัตว์ป่า อีเก้งอีกวางไปจั่งซั้น พ่อใหญ่เลาเก็บทางพู้นสิเอาให้เบิ่ง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พวกเลาเก็บอยู่ทางพู้นเห็นบ่
สบายดี สบายดีไหม
ดำดำน่ะแม่นเบิดพี่น้องนั่น ก็บ่บ่เห็นปานใดฝนตก แล้วถามพี่น้องว่าสบายดีไหมพะนะได้คำเดียว <laughs> สันว่าสิบ่มาก็อดบ่ได้หรอกพี่น้อง ฝนตกดิน เซาแหน่บ่เซาแหน่เห็นแดดก็เลยพากันออกมา อดบ่ได้เนาะ อันนี้จะออกเป็นสีน้ำตาลพันธุ์ใหญ่พี่น้องยายว่า พ่อใหญ่หวานคนละสายพันธุ์ แต่ละเห็ดแต่ละอย่างมีหลายสายพันธุ์คือเห็ดเผิงน่ะพี่น้องมีหลายสายพันธุ์
Ici, tu connaissais pas, hein?
ฮะ
Ici, tu connais pas ça, hein?
<laughs> พ่อใหญ่แซวยาย แซวโลดพ่อใหญ่ อันนี้สิดอกใหญ่สีน้ำตาล ใหญ่กว่าเมื่อวาน มันกะอันอันที่ว่าอันนี้น้อยยายถ่ายให้เบิ่งอะพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันนี่เด้ ว่าสิข้ามไปพุ่นยายเดียวเห็นพอดี อันนี้น้อยก็หลายหลาย ดอกน้อยๆเพิ่นเห็นบ่คนละสายพันธุ์นี่ดี เห็นบ่อันนี้เพิ่นใหญ่เฒ่าแล้ว คนละสายพันธุ์ ปื๊ดเป็นจุ่มบ่บ่ อันยุ่มเอาอีกเกินพี่น้องเบิ่ง ดอกนึงสีเพิ่น เบิ่งข้างล่าง อันนี้ถ้ามาบ่ทันก็คือสิเปียไปเลยเนาะ เอ้า ขอโทษเด้อพี่น้อง กล้อง ยุ่มเอายุ่มเอาเกิน ยังมีอีกหลายป่าอยู่พี่น้องบ่ทันได้ไปสำรวจเบิ่งเห็ดอันนี้ล่ะเห็ดแตรดำ อัน ดอกน้อยๆก็หลายเด้พี่น้อง ดอกน้อยๆมันเป็นนูนๆเนาะ <laughs> ยายก็สิหงายหลัง ธารน้ำไหล ถ้าฝนบ่ตกเราสิย่างป่าม่วนพี่น้อง เดี๋ยวไปนี่เห็น เป็นหมู่เป็นกลุ่ม คือเห็ด มันปูไปจั่งซั้นน่ะ เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยพี่น้อง น้ำโคกสิเห็นเสียงฝนตกบ่ ฝนตก เนี่ยเห็ดเบิ่งเห็ด เนี่ยเห็ด น้ำ ป๊าดพี่น้องเบิ่งเบิ่ง พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ โอ้ย กระต่ายอย่ากิ่งตกนะ <laughs> ฮะ เนาะพ่อใหญ่ ตกมาโลด
Il y a la pluie, je vais quand même.
น่ะพี่น้อง เก็บบ่ทันเบิดสิเก็บต่ออยู่เอาให้พี่น้องเบิ่ง ฝนจะตกฝนตกแล้วล่ะวะได้ยินเสียงฝนบ่พี่น้อง ปีนี้ปีนี้เป็นจั่งซี้ปีหน้าสิมีบ่บุพี่น้องบ่ได้มีซุปีเด้อพี่น้องเป็นบางปีจ้า ถ้าฝนดีก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ คือเห็นพี่น้อง ขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้า เข้ามาเบิ่งยาย อันใดผิดประการใดก็ขอโทษเด้อพี่น้อง ตกแฮงกว่าเก่าบาดนี้ <laughs> โอ้ย ได้ยินบ่จ้าใส่กางเสื้อยีนบ่ได้ใส่เสื้อกันฝนมา ดอกน้อยๆก็หลายอยู่พี่น้อง หิวมอง อยู่ใต้ต้นไม้บ่เป็นหยังหรอก มันบ่เปียก หม้องนี้สิห่างๆแหน่ พ่อใหญ่เลาเห็นแล้วเลาก็มันเด้พี่น้อง พ่อใหญ่ โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ ได้ยินบ่ พี่น้องฝนตกบ่ได้เก็บให้เบิ่งแหม เบิ่ง เห็ดหนังไก่กำลังขึ้นพี่น้องเบิ่งนั่น พ่อใหญ่ว่าเอาไว้นี่แล้วซั่น เห็นนะฮะ พี่น้องกำลังเก็บเห็ดมันมัน ฝนมาไหลหัวเปียกเบิด ย่างไปหารถเกินว่าสิไปนี่ข้างๆป่า เห็นบ่ มีอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ยฝนตกเห็นบ่ ย่านกล้องเปียกคนก็เปียกเอ้า พี่น้องเบิ่งเห็ดดำ เห็ดดำคันตะเลนแหม เนี่ยเห็ดดำ เบิ่ง ดอกน้อยๆเอาคือมาอยู่จั่งซี้ออกแล้วนะ เอ้า เนี่ยมันกำลังขึ้นเบิ่ง นี่ ตายเอาให้พี่น้องเบิ่ง เห็ดดำพี่น้อง เอาคือมาออกจั่งซี้ น่ะ คือมาออกจั่งซี้น้อเบิ่ง โอ้ย เฮ้ เอ้ยยายเห็นแต่ภูเขาอันนี้แถวบ้านยายเด้นี่ เพิ่นมาออกจั่งซี้น่ะ โอ้ยเบิ่ง อุ้ยหลายอยู่เด้พี่น้องกำลังขึ้นน่ะ โอ้ย โอ้ยพี่น้องเบิ่งซอยยายแหน่สิเอาไปพ่อใหญ่เบิ่ง พุ่นน่ะ เบิ่งเนี่ย นั่น น่ะ โอ้ยเบิ่ง คือมาออกจั่งซี้ <laughs> โอ้ยมันบ่แม่นยายเคยไปแต่อั่นภูเขาเนาะ เบิ่ง นี่ เนี่ย ไปแต่เทิงเขาพุ่นน่ะ กลับมาก็ค่ำมืดบัดใดมันอยู่แถวบ้านเจ้าของก็มี โอ้ยบ่น่าเชื่อเด้อบาดนี้ ห้วยดอกใหญ่งามอยู่เด้อนี่เบิ่ง เนี่ยเบิ่ง เห็ดดำเอ้ย เห็ดปีนี้ซะมา ออกไวออกว่าแต่พี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบิ่ง มื้อรุ่นยายสิมาเก็บเอาไปหมก ฝนตกดินบ่บ่เป็นใจมื้อนี้บ่เข้ากับบรรยากาศเฮ้แม่นทางเขาเพิ่นออกแล้วพี่น้องพุ่นแหม่ แต่ว่าดอกหั้นบ่อันนี้ ป๊าดโธ่ โอ้ยโอ้ย เฮ้เพิ่นดอกซ้ำนี่นี่ นี่ นี่ โอ้เห็ดมันปูพี่น้อง ดอกสองดอกเหลืองเออหือ เหลืองงามเนาะพี่น้อง แต่ละป่าสิบ่คือกันนะ ฝนตกบ่หันพี่น้อง บ่ได้เก็บให้พี่น้องเบิ่งตอนท้ายเอากล้องหนีบใส่ขีดตะแลย้านฝน ถืกกล้อง ตัดตัด เกือบเต็มตะกร้าได้เห็ดบ่หัน เห็ดแตดำแหม ฝนตก พวกเบิ่ง เห็ดอันนี้อยู่ป่านี่ก็มีเบิ่ง เห็ดดำแหม โอ้ยพี่น้อง พ่อเห็ดมันปู น่ะพี่น้อง คันฝนบ่ตกยายสิเข้ามาเบิ่งมาเล็ม เห็ดดำเนี่ยเอาไปหมก โอ้ยเนาะ โอ้พี่น้องเบิ่ง ต้องมาอัน ฝนเซาตกพี่น้อง อัน จัก ใบไม้จักสีเห็ดเป็นจั่งใดมันเดี๋ยวเบิ่งยาก พี่น้องอันนี้ได้มกหนึ่งสิไปมกใส่ไข่นะจ๊ะ เดี๋ยวยายสิให้เบิ่งเห็ดดำ ก่อนสิอำลาจากกันไปมื้อนี้พ้อกันคลิปใหม่พี่น้องลาพี่น้อง สันบ่สันฝนบ่ตกก็สิม่วนอยู่ดอกพี่น้อง ฝนบ่ตกก็สิได้เต็มกะตาพอดีเนาะ ส่ำนี้ก็มีแฮงจ้ะ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง อันนี้ได้มก <laughs> สวัสดีค่ะขอบคุณสุขุสุคนพี่น้อง ฝนก็ตกเบิดมื้อเบิดเว็น เบิ่งท้องฟ้า อ่ะท้องฟ้าเป็นจั่งซี้พี่น้อง เห็นบ่ ตกเบิดมื้อเบิดคืน อ่ะเห็นบ่ ไหลไปไหลมาไหลช้าๆแล้วก็ตกแหมพี่น้อง สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง